สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รู้ทันการเมืองไทย ถ้าอยากรู้ทันการเมืองต้องดูรายการนี้เลยนะคะ ดูเหมือนจะมีความชัดเจนแล้วนะคะ ว่านายกเนี่ยน่าจะขยายระยะเวลาในการทำคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญออกไปอีก สิบห้า วัน ก็คือยืด <laughs> อายุของตัวเองออกไปอีกสักหน่อยนะคะ จากเดิมเนี่ยคาดการณ์กันว่า เดือนหน้าเนี่ยปลายเดือนเนี่ยไม่เกินปลายเดือนเนี่ยรู้เรื่อง แต่ดูแล้วอาจจะไปตกช่วงกันยาถึงตุลานะคะ กว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมา เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์แนวทางในการต่อสู้คดีกันหน่อยนะคะ ที่เอาคำแบบบ้านๆนะคะ ที่ชาวบ้านเขาพูดกันเนี่ยที่ถูกกล่าวหาว่าขายชาติเนี่ยนายกจะแก้ข้อกล่าวหานี้ได้หรือไม่อย่างไร รวมไปถึงล่าสุดคุณพ่อเองก็โดนสมเด็จฮุนเซนเนี่ยออกมาแฉว่าทรยศชาติด้วยนะคะ มีการเอาความลับไปบอกไม่พอ มีเอกสารลับเอาไปให้เขาอีกแบบนี้ ทรยศชาติหรือไม่กบฏหรือเปล่า เดี๋ยวพูดคุยกันกับ อดีตสมาชิกวุฒิสภานะคะ และประธานสถาบันสุจริตไทย ดร.ดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรม และอีกหนึ่งท่านร่วมพูดคุยกันท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับดรครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมประเทศไทยถึงโทรมขนาดนี้ครับต้องใช้ตัวช่วย
อืม
เราสู้ทักษิณไม่ไหวเลยนะครับฮุนเซนมาช่วย ในความเข้าใจของดรเป็นส่วนตัวว่า ฮุนเซนบอกว่าพ่อทรยศชาติลูกขายชาติเข้าใจยังไงฮะ
คำนี้น่าสนใจมากนะเพราะว่าทั้งสองกรณีก็ยังเป็นกระแส
เออ
หลักในในบ้านเราว่าเออ ประเทศเรามาถึง วันนี้ได้ยังไงนะมีนายกที่เป็น ลูกสาวของคุณทักษิณ นะแล้วก็เป็นที่ครหาเป็นที่ตั้งข้อสงสัยเป็นที่หวาดระแวงของคนไทยว่าว่าท่านได้ทำหน้าที่ เต็มความสามารถที่จะนำพาประเทศชาติให้ได้ประโยชน์กับประชาชนหรือไม่อย่างไรก็มีข้อสงสัยนั่นแหละจาก การที่ท่าน มีคลิปที่หลุดออกมาคลิปที่หลุดออกมามันบ่งชี้เรื่องของความเป็นส่วนตัว เขาอยากจะโทรมาหาเราเมื่อไหร่ก็ได้ อยากจะโทรเจาะมาที่มือถือรู้เบอร์มือถืออย่างไรแล้วก็ไม่มีด่านสกัดกั้นอะไรได้เลยจะต้องรับอย่างเดียวไม่รับได้หรือไม่อย่างไรอันนี้ก็อันตราย นะแล้วก็ความสัมพันธ์สามสิบกว่าปีระหว่างคุณพ่อที่มีให้กันเนี่ยนะ ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่ คุณทักษิณซึ่งมีบทบาท นะกับการเมืองไทยมีบทบาทกับข้อมูลสำคัญของประเทศชาติของเราเนี่ยจะหลุดลอดไปนะหารือกับ ผู้นำเพื่อนบ้านนะซึ่งแน่นอนก็มีผลประโยชน์ ส่วนตัวและของชาติที่ปะปนกันอยู่นะแล้วก็แน่นอนถ้าเป็นเรื่องผลประโยชน์ของชาติเนี่ยทำไมไม่ผ่านองค์กรไม่เอาตัวช่วยเอากลไกรัฐนะทรัพยากรบุคคลกระทรวงต่างประเทศนะสภาความมั่นคงแห่งชาติอะไรต่างๆเนี่ย มีตัวช่วยอยู่แล้ว ทำไมจึงคิดว่าคนคนเดียวหรือตัวเราคนเดียวเนี่ยจะนำพาประเทศชาติได้นะโดยนะไม่อคติเอาเรื่องตัวเองไปปะปะปนไว้ได้เลยอันนี้คือเรื่องที่ที่น่าเป็นห่วงแล้วก็นี่แหละก็ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องดีที่ที่เกิดเกิดความขัดแย้งกัน
อื
นะระหว่าง
ม
เพื่อนที่คุ้นเคยกันมาคบกันมาไม่รู้ว่าเรื่องอะไรต่อเรื่องอะไรนะซึ่งซึ่งเดี๋ยวก็คงจะมีคลิปออกมามากมายนะซึ่งซึ่งตรงนี้แหละก็จะเป็นบทพิสูจน์อีกแล้วก็ความขัดแย้งตรงนี้แหละนะ
สามสิบปี
ผมคิดว่า บ้านเมืองของเรามีมีเทพยดานะได้ปกปักรักษา ดลบันดาลให้ให้เขาทะเลาะกันแล้วก็เอาเอาข้อมูลนะที่คนไทยควรรู้เนี่ยเปิดเผยออกมาเพราะมิฉะนั้นแล้วไม่มีเหตุการณ์เหล่านี้ไม่มีความขัดแย้งในเชิงส่วนตัวแบบนี้แล้วเนี่ยประเทศชาติก็จะเสียประโยชน์นะครับ
อืม
จริงนะครับดรอันนี้ผมเชื่อว่าพระสยามเทวาธิราชมีจริงเลยเรื่องนี้ถ้าเขาไม่ทะเลาะกันเนี่ยเราไม่รู้อ่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าที่เขาตกลงกันไปแล้วอ่ะ
ครับ อืม
อะไรบ้าง
อืม
อย่างเช่นพลังงานที่เกาะกูดย้ายหลักเขต ที่ช่องบกซึ่งสำคัญมากเราจะเสียไปทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วเราไม่รู้เราไปทำอะไรกับเขาในขณะที่ผมพูดเล่นในรายการผมบ่อยว่าระวังนะเดี๋ยวเขาจะเอาฐานทัพเรือพังงาไปให้อเมริกันนะ ไม่ต้องกลัวศูนย์เปอร์เซ็นต์เขาให้ศูนย์อยู่แล้วออกมาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
ผมดูอาการของรัฐมนตรีต่างประเทศ ดูหน้าตาแกหน้าบอกบุญไม่รับเหมือนแกจะรู้ว่าออกจากรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะเข้าคุกหรือเปล่า
อืม
เนี่ยแกหน้าบอกบุญไม่รับตลอดเพราะวันนี้แกยังไม่ได้แก้อะไรเลย
ครับ
ไม่ได้ดำเนินงานอะไรเลยแกแก้ให้เฉพาะตัวอุ้งอิงเท่านั้นเอง คือประท้วงไปที่ว่าคลิปหลุดแต่ว่าที่บอกว่า no man และอะไรไม่ประท้วงนิ่งนิ่งเหมือนแบบที่ว่าต้องยืม คำคุณสนธิมาเพราะมึงโดนส้นตีนฮุนเซนยัดปากเลยครับของของคุณสนธิเนี่ยมันมันรุนแรงถามด็อกเตอร์ว่ากระทรวงต่างประเทศเนี่ยทำงานอย่างเงี้ยแล้วอดีตเนี่ยเขาว่านะไม่รู้เท็จจริงว่าหน้าเป็นหน้าห้องทักษิณเมื่อตอนทักษิณเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ
อืม
เราไม่เสียหายย่อยยับหรอครับ
ก็ก็อันนี้นะครับจริงๆแล้วหลักฐานที่ปรากฏ นะณวันนี้ก็ เป็น หลักฐานสำคัญนะ
ครับ
ก็คือ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ใช่ไหมฮะทั้งทางบกและทางทะเล
อืม
เนี่ยอันนี้เป็นเป็นหัวใจเลยครับ ว่ามันเกิดสมัยไหนและแล้วการเกิดตรงนั้นเนี่ยมันเป็นความร่วมมือของ เพื่อนรักสองคน
อืม
สองประเทศนี้หรือไม่อย่างไร แล้วก็ เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับนั้นเนี่ยนะ พฤติกรรม พื้นฐาน หลักฐานวิธีคิดนะในการทำนะซึ่งซึ่งแน่นอนไม่ได้ผ่านสภงสภาอะไร
อืม
นะเขาเป็นนายกเขาก็ไปไปลงนามให้เกิดความผูกพันและก็ใช้อ้างอิงกัน
อืม
แล้วก็ เป็นไกด์ไลน์นะที่จะ ทำให้กัมพูชาได้ประโยชน์นะ guideline ที่จะ ยืนยันแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเป็น guideline ที่จะให้คนของเขาลุกคืบเข้ามา ตั้งบ้านเรือน นะฮะลุกคืบเข้ามา ร้องเพลงแสดง การครอบครอง แล้วก็ลุกคืบกันเข้ามาเพื่อสร้างหลักฐานใหม่ที่เป็น นะฮะ กฎหมายปิดปาก <laughs> เรียกว่าอย่างนี้ก็ได้คือเป็นหลักฐานที่เราไม่ปฏิเสธเท่ากับเรายอมรับ ซึ่งตรงนี้แหละครับผมคิดว่า มันจะเสียหายและณปัจจุบันนี้ เมื่อมีการ ชี้ถึงข้อบกพร่องเหล่านี้มีการเรียกร้องมีการชุมนุมคนตั้งมากมายแล้วก็ชี้ประเด็นอย่างชัดเจนทั้งทางวิชาการนะทั้งทาง หลักฐานประวัติศาสตร์ทั้ง วิธีคิดนะที่ที่เป็นกฎหมายสากลอะไรต่างๆเนี่ยทำไมรัฐบาลนี้ ไม่รับฟัง ไม่เอาไปดำเนินการใดๆนะท่านนิ่งเงียบนิ่งเฉยนะแล้วก็เหมือนกับว่าไอ้สิ่งที่ทำมาแล้วเนี่ยนะเป็นเรื่องที่ ยืนยันความถูกต้องในรัฐบาลปัจจุบันด้วยอันนี้แหละเป็นที่น่าสงสัยนะแล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่ จะพิสูจน์ได้ต่อไปนะครับถึงถึงจุดยืนแล้วก็การรักษาผลประโยชน์ของชาติของของรัฐบาลนี้ครับ
ครับเนี่ยสองห้าสี่สามสี่สี่เนี่ย ก็สมัยทักษิณนะครับ อันแรกทักษิณไม่ได้ลงนาม ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นไม่รู้ไอ้ติ้งเหล่หรือสุรเกียรติแต่ห้าสี่สี่เนี่ย
ครับ
ลงนามกับคุณเซนเลย ไปรับรองสี่สามหนักนะครับเนี่ยไปรับรองตัวเนี้ย
ครับ
หนักเลย ข่าวทางลึกเขาบอกว่าทักษิณไม่ใช่คนเชียงใหม่นะ คุณพ่อเขาชื่อ เลิศ เป็นคนจังหวัดตราดนะ
อืม
แล้วก็ปู่ของเลิศอีกก็อยู่ตรงนั้นนะครับตราดพระตะบองเสียมราชศรีโสพล ประจันคีรีเขต
อืม
เอ ใช่คนไทยหรือเปล่าถามด็อกเตอร์ถ้าเผื่อแบบนี้เออ เออ
<laughs> สาวหาหลักฐานไปถึงนั้นเลยนะครับโอ้อันนี้ครับน่าสนใจแล้วตอนนี้ก็ผมคิดว่าประชาชนก็ตื่นตัวนะนะเรียนรู้ถึงวิธีคิดหลักการแล้วก็ข้อกฎหมายนะแล้วก็ประวัติศาสตร์ความเป็นมาเนี่ยที่
ใช่ครับ อืม
ผมว่าตอนนี้ก็ตื่นเต้นกันใหญ่ที่ว่า
อืม
จะเคลมกันไปเคลมกันมานะบอกว่าประเพณีแต่งงานเนี่ยมันเป็นของเขมรนะเราไปไปไปลอกมา
อืม เออ เออ
แล้วจริงๆแล้วขอมนี่คือเขมรหรือเปล่าหรือขอมนี่คือไทยนะ
เออ
โยงไปทั้งถึงว่าอ้าวไปค้นพบประวัติศาสตร์ว่าจริงๆแล้ว สีเทพของเราเนี่ย มันเก่ากว่า อะไรนะ
นครวัด
นครวัดนครธมอีกนะ
เก่ากว่าสีเทพเก่ากว่า
เอาแล้วอย่างนี้ใคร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 อะไรมาก่อนใคร
ไข่กอบไข่เออเออ
อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะผมว่า ก็น่าสนใจนะแล้วก็
อืม
แบบนี้แหละมันมันจะนำไปสู่วิธีคิดเชิงวิเคราะห์นะแล้วก็วิธีคิดในเชิงกฎหมายที่สำคัญเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ว่ากติกาโลกกติกาของประเทศกติกาของสังคมเนี่ยมันต้องมีข้อยุตินะข้อยุติที่ที่เป็นธรรมและอธิบายได้กับคนทั่วโลก
อืม
อธิบายได้กับคนทุกฝ่ายที่จะเป็นประโยชน์ของมนุษยชาตินะเขาแก้ปัญหากันอย่างไรใช่ไหมครับ มันไม่ควรจะมีเรื่องที่ เป็นผลประโยชน์ส่วนตัว นะฮะที่อธิบายไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้มันต้องโปร่งใสนะเนี่ยที่ที่เรา เห็นว่าเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็นายกรัฐมนตรีนะแล้วก็พ่อนายกเนี่ยนะ ถูกฟ้องนะถูก ตั้งข้อหาแล้วก็ถูกดำเนินคดีณปัจจุบันเนี่ยหัวใจใหญ่อยู่อยู่เรื่องเดียวครับก็คือ การทำเรื่อง ประเทศชาติเรื่องสาธารณะ ต้องโปร่งใส นะต้องให้ประชาชนรับรู้
อืม
ไม่ใช่ไปแอบทำกันเอง
อืม
อืม
อันนี้ก็เรื่องใหญ่แล้วครับที่บอกว่า ประเทศไม่เห็นเสียอะไรแล้วหนูแล้วดิฉันก็ไม่ได้อะไรเนี่ย มันแทบจะฟังไม่ขึ้นเพราะว่าการที่ แอบทำอะไร โดยไม่โปร่งใสอันนี้แหละเป็นหัวใจใหญ่
อืม
ของ ประโยชน์ประเทศเสียหาย
อืม
นะครับ
แต่เขาก็
นี่แหละสถาบันทุจริตไทยต้องไปจัดการเลย เพราะอันนี้ถ้าผมผมมองนะครับเออสุจริตไทย
สุจริตไทยครับ
<laughs> เพราะเพราะว่าเขาไปทุจริตอย่างเงี้ยอันนี้มันมองชัดเลยนะครับว่า คุณเนี่ย ขายชาติเพราะบอกว่าจะเอาอะไรในเมืองไทยอังเคิลจะเอาอะไรบอกมาจะจัดให้ไอเนี่ยคำพูดนี้ขายชาติจะขุดบ่อล่อปลา เอาของชาติไปขุดบ่อล่อปลาไม่ได้หรอกครับ อันนี้มันมันเต็มเต็มอยู่แล้ว
อืม
ที่ที่ผมดูนะครับ
ครับ
มันมันรู้เท่าไม่ถึงการมากกว่า ไอ้พวกเดอะแบกอย่างที่ด็อกเตอร์ว่าเนี่ยมันแบกกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไอ้หมอมิงหมอแมนหมอบ้าบ้าอะไรไอ้ภูมิธรรมทั้งหลายแหล่เนี่ยมันแบกกันซะจนไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลย ผมอยากจะถามไอ้สองตัวนี้จริงๆเลยว่าในความรู้สึกส่วนลึกของท่านนะท่านเห็นด้วยเขาหรือเปล่าถ้าเห็นด้วยครับผมจะนับถือท่านเลยเพราะไอ้ภูมิธรรมเนี่ยมันเข้าป่ามา ความแตกแยกในสังคมความเหลื่อมล้ำในสังคมภูมิธรรมถึงขั้นเข้าป่าแล้ววันนี้ มึงจะแบกนายใหญ่นายเล็กนายน้อยนายหญิงไปจนถึงประเทศเสียหายเนี่ย จิตใจคุณไม่รู้เลยเหรอ
ก็ก็ก็ตรงนี้ก็ก็เป็น question mark ในในในความคิดของคนไทยนั่นแหละแต่แต่ก็เข้าใจได้จริงๆแล้วนะเพราะเพราะคนเป็นลูกน้องกับเป็นนายนะครับก็ก็ จะอยู่อยู่ได้ก็ด้วยนายถูกไหมครับ ถ้านายรอดเราก็รอดประมาณนี้ถ้านายไม่มีตำแหน่งไม่มีบารมีเราก็หมดบารมีไปด้วยเพราะฉะนั้น การอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็ต้องแบกไปละครับนะแต่แน่นอนนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ตำหนิเขาในที่เขาจะแบก สิ่งที่เราจะตำหนิและเราวิพากษ์วิจารณ์ได้ก็คือความเห็นของเขา นะแล้วก็การทำหน้าที่ของเขาที่จะเคารพกฎหมายที่จะเคารพคนอื่นนะแล้วก็ยอมให้องค์กร ต่างๆมาตรวจสอบนะจากนี้ครับเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญฉะนั้นไอ้เรื่องเรื่อง การแบกไม่ได้ ไม่ได้เป็นความ ที่เรารับไม่ได้เราเข้าใจได้แต่เนื้อหาต่างหากใช่ไหมครับอย่างอย่างกรณีกรณีมีคลิปออกมาเราบอกว่า มัน รับฟังไม่ได้หรอกเขาเป็นศัตรูเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่
อืม
ฮุนเซนพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะมันเพื่อประโยชน์ประเทศเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดมาไม่ต้องฟัง
ครับ
ไม่มีน้ำหนักหรอก
ครับ
นะคุณต้องฟังคนของเรานายกเราสิเจตนาดีคือการอธิบายแบบนี้เนี่ยนะมันดูเหมือนเหมือนดีในภาพใหญ่ไงแต่ว่ามันทำให้เราละเลยมันทำให้เรายกความดีทั้งหมดให้นายกโดยนะปิดหูปิดตา
อืมเออ อืม อืม
นะฮะไม่ไม่ได้ไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดเหตุผลที่ควรจะมีควรจะเป็นหรือไม่อย่างไรเพราะว่าการช่วยนายกรัฐมนตรีให้ได้อย่างยั่งยืนและก็ปราศจากข้อกล่าวกล่าวหาที่จะกล่าวหาท่านได้หรือแม้กระทั่งจะแก้ข้อกล่าวหาในชั้นศาลได้อย่างดีก็คือเหตุผลที่สมเหตุสมผลนะชี้ให้เห็นว่าการกระทำเหล่านี้เนี่ยนะประเทศได้ประโยชน์นะ
อืม
การกระทำเหล่านี้เนี่ยมันไม่มีผลประโยชน์ใดๆนะที่จะเกิดกับตำแหน่งหน้าที่ของท่านครอบครัวของท่านหรือ รัฐบาลนะที่อยากจะอยู่ให้นานที่สุดอยากจะอยู่ใช้ทรัพยากรของชาติในการบริหารประเทศให้นานที่สุดเลยอย่างนี้เป็นต้นนะผมคิดว่าตรงนี้แหละครับเราก็คงจะต้อง วิพากษ์วิจารณ์ได้นะแล้วก็สิ่งที่ ท่านภูมิธรรมนะท่านอธิบายผ่านสื่ออธิบายต่อสังคมเนี่ยท่านเองก็ต้องยอมรับนะถ้าเราจะวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ให้เหตุให้ผลให้ข้อชี้แนะแล้วก็ตั้งคำถามสวนท่านไปนะอย่างนี้ท่านต้องอธิบาย ต่อสาธารณชนได้ครับ
นี่นะนี่แหละออกเป๊ะเลยอย่างเงี้ย เป๊ะเลย แล้ววันนี้ โลกมันไปเร็วนะครับ
ครับ
ทักษิณ กับลูกน้องเนี่ยคราวนี้เละเลย อย่างที่บอกว่าจะแก้ตัวว่าฮุนเซนไม่ดีเนี่ยโทรมาเองนอนหลับสามชั่วโมงเขาลงในไลน์เลยครับในแพทย์เลยเขาบอกเขาจะกลับไปเรียนหนังสือใหม่
ครับ
ว่านอนตอนกลางวันเนี่ยที่ภาษาอังกฤษเรียกแนปเนี่ยหรือเราเรียกงีบเนี่ย มันได้สามชั่วโมงเลยเหรอ เขาบอกสิบห้านาทีมันก็เก่งแล้วนอนกลางวันสามชั่วโมงเนี่ยและแสดงว่าคุณเซนนี่มันต้องป่วยแล้วมันน่าจะอยู่ชั้นสิบสี่แล้วเขาว่าอย่างนั้นสามชั่วโมงเขาบอกนอนหาพ่อหาแม่มึงเลยกลางวันนอนสามชั่วโมง เนี่ยครับเขาก็นั่งจับดูหมอบอกว่ามันไม่เคยได้ยินในโลกนี้เลยว่า ดรเพรียนอนกลางวันสามชั่วโมงอะ เห็นไหมครับนี่เขาจับตัวออกมาว่าเนี่ยมันเป็นเล่าเรื่อง
ครับ
ตลกร้ายเลยอะว่าเฮ้ยมานอนสามชั่วโมงแล้วก็เราก็เลยต้องไปคอยเนี่ยมันไม่ใช่นะมันจับได้หมดเลยดรแล้วยิ่งไปใหญ่เละเทะเก่งจริงหรือเปล่ารู้จริงหรือเปล่าตอนนี้ผมว่ามันเลอะแล้วนะ
ตรงนี้ น่าสังน่าสังเกตนะคือคนหลายๆคนก็บอกว่าพยายามสร้างหลักฐานย้อนหลัง
อืม เออใช่ใช่
นะหรือหรือหรือ หาทางออกให้ลูกสาวได้
อืม
ได้หรือไม่อย่างไรเพราะว่าถ้าเป็นไปตามนั้นจริงเออก็ดูดีนะจริงๆแล้วเนี่ยคำนึงถึงประโยชน์ประเทศนะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเตรียมการอย่างดีนะก็มี
อืม อืม
หมอมิ้ง
รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมาหมดนี่มารอฟังด้วยอะไรต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
อืม ค่ะ
นะแต่ท่านเผลอไปสองเรื่องเลยหนึ่งก็คืออ้าว รอตั้งนานนะ
อืม
ซึ่งซึ่งก็เป็นไปได้ยากอะที่คนระดับผู้นำประเทศนัดหมายอะไรไกลแล้ว
ใช่ฮะ
จะผิดเขาเป็นทหารด้วยเขาเขาเอ่อเอ่อทำงานหนักนะซึ่งคนทำงานหนักเขาไม่นอนกลางวันหรอก
ใช่ อืม ใช่ใช่
นะ นะไอ้เรื่องนี้เขาก็โอ้ชีวิตเขาต่อสู้มาเยอะ
เนี่ย เออ
นะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คืออ่าประเด็นนี้ก็ต่อเนื่องก็คือว่า เพราะฉะนั้น อ่าไม่ต้องไปรอเขาหรอก ผมเลยสั่งให้กลับไปหมดเลยนี่แปลว่าอะไรสั่งสั่งรัฐมนตรี
เออ คุณสั่งการครอบงำ
ต่ออะไรได้หมดนะฮะแล้วก็อีกน่าสังเกตก็คือว่า
เออ เออ
แล้วเขารู้เบอร์ได้อย่างไรแล้วก็การโทรหาเบอร์เนี่ยนะคนที่รับโทรศัพท์ไม่รู้เลยว่าเป็นเป็นโทรศัพท์ใครโทรมา
เออ เออ เออ
ไม่มีทางปิดกั้นเลยเหรอท่านเป็นถึงนายกรัฐมนตรีนะ
เออเออ
นะเพราะฉะนั้นไอ้สแกมเมอร์ รายอื่นนะมาบอกเก็บค่าไฟท่านให้กดลิงก์กดอะไรท่านยุ่งเลยนะ
เออ
ก็นายก
ถูกไหมครับ
เออ
ก็เคยบอกว่าเคยที่มีโดนัลด์ทรัมป์โทรมาแต่ว่าเป็นปลอมค่ะเป็น เอ ไอ คือ
<laughs>
ตัวนายกอิงก็เคยเจอแก๊งสแกมเมอร์มาแล้วเหมือนกันเกือบเกือบหวิดแล้วเหมือนกัน
ใช่ ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นไปไม่ได้อันนี้มันมันเป็นไปไม่ได้นอนเซนส์จริงๆว่าอ่าอ่าเขาโทรมาแล้วตัวเองต้องรับเนี่ย ถ้าเห็นว่า ไม่ควรคุย โดยคนลำพังคนเดียวควรจะมี backup เพื่อความรอบคอบเป็นเรื่อง ของประเทศที่อาจจะต้องหารือเนี่ยท่านไม่ควรรับหรอกครับเวลาท่านอยู่คนเดียว
อืม ใช่
อันนี้มันก็ชัดเจน
อืม
ถูกไหมครับแต่นี่บอกว่า เขาโทรมาตอนอยู่คนเดียวจึงไม่มีทางออกอื่นจึงไม่มีทางเลี่ยงเลยต้องรับแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็ไปเตรียมการที่จะอัดเทปเอาไว้
อืม
นะฮะแต่นี้แหละครับเป็นเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
แล้วถึงเขาจะเตรียมการนะมันไม่ต้องใช้สองชั่วโมงมันก็แป๊บเดียวก็ได้แล้วระบบเนี่ยมันทำได้นะแต่ถึงเขาเตรียมการอย่างไรถ้าเรามีวุฒิภาวะแล้วเราคำนึงถึงประโยชน์ประเทศชาติเป็นหลักเนี่ยมันต้องระมัดระวังคำพูดนะไม่ไม่ให้เพียงพล้ำไม่ให้
อืม อืม อืม
เสียหายเสียหายต่อประเทศต่อคนของเราอะไรเป็นต้นดังนั้นตรงนี้แหละ ผมไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์มากเพราะตรงนี้เป็นประเด็นที่ศาลท่านจะ เรียกไปไต่สวนนะแล้วก็ศาลเนี่ย ได้ข้อมูลเบื้องต้นจากผู้ฟ้องคดีแล้วนะฮะ ทั้งทั้งสี่สี่สี่พระเอกสี่สี่ท่านเนี่ยที่ที่ไปร้องต่อศาลเนี่ยว่าเป็นกรณี ความความผิดนะในเรื่องของ จริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริต ข้อความเนื้อหาของท่านเนี่ยมันบ่งชี้ว่า ท่านไม่ปกป้องประโยชน์ประเทศท่านยินยอมให้คนอื่นใช้ตำแหน่งของท่านนะเขาโทรมาเพราะตำแหน่งนะเขาไม่ใช่โทรมาเพราะความเป็นส่วนตัวอะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้นนั้นตรงนี้แหละผมคิดว่าให้เวลาศาลนะแล้วก็เมื่อศาลได้ไต่สวนตามประเด็นที่ถูกกล่าวหาแล้วเนี่ย ทุกเรื่องจะถูกแจกแจงออกมานะศาลของเราก็ก็โปร่งใสศาลของเราเมื่อจะวินิจฉัยก็จะต้องชี้เหตุชี้ผลชี้ข้อเท็จจริงข้อกฎหมายแล้วก็คำวินิจฉัยประเด็นวินิจฉัยนะให้ให้พวกเราได้เรียนรู้นะเรื่องนี้ก็แน่นอนแหละตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินเราก็ให้ความเป็นธรรมนะซึ่งถ้าศาลออกมา ชี้แจงได้นะอธิบายได้นะไปต่อได้นะท่านนายกก็จะสง่างามนะอย่างที่ผมเคยพูดเลยหลายหลายหลายกรณีนะที่คนถูกกล่าวหาเนี่ยไม่มีใครไปจับมือท่านให้ท่านทำได้หรอกเพียงแต่ว่าเมื่อท่านทำแล้วเนี่ยท่านต้องยอมรับการตรวจสอบนะซึ่งผลการตรวจสอบออกมาสองทางออกมาเป็นประโยชน์กับท่านก็ได้นะแล้วก็ออกมาเป็นโทษกับท่านก็ได้ซึ่งจะโทษใครไม่ได้ก็ท่านทำของท่านเองนะครับ
อืม เอ๊ะแล้วกรณีที่นายกชิงลาออกก่อนเนี่ยจะนำมาสู่การที่ศาลรัฐธรรมนูญจะยกคำร้องไหมคะเพราะตอนนี้ดูเหมือนจะมีสองกระแส
ครับ
บางกระแสก็ว่ายกแต่บางกระแสก็ว่าไม่ยกมุมของดอกเตอร์มองยังไงบ้างคะ
ครับก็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 ในทางกฎหมายนะ กรณีนี้กล่าวหาว่า ขาดคุณสมบัติต้องต้องพ้นจากตำแหน่งใช่ไหมครับ
อืม
ประเด็นก็คือว่า คำบังคับที่ผู้ร้องขอให้บังคับก็คือขอให้พ้นจากตำแหน่งเพราะฉะนั้นถ้าถ้าท่านลาออกก่อนก็ไม่มีตำแหน่งให้ท่านอยู่คือคือท่านไม่ได้อยู่ในในตำแหน่งณวันที่ศาลมีคำวินิจฉัยเพราะฉะนั้นก็คล้ายๆกับกรณีคุณพิชิตลาออกก่อนก็
อืม
เออ
ไม่มีประเด็นที่จะวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรีของคุณพิชิตถูกไหมครับอันนี้นี้ก็เช่นเดียวกัน
อืม
โดยหลักโดยหลักเนี่ยก็คือ ก็ก็ไม่มี พ้นวิสัยที่จะบังคับตามคำขอแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ยกคำยกคำตรงนี้ไปก็คือไม่ต้องวินิจฉัยใช่ไหมครับท่านก็จะจะไม่ถูกอะไรนะครับไม่ถูกวินิจฉัยว่าท่านไม่ซื่อสัตย์สุจริตหรือไม่ซึ่งตรงนี้ก็เป็นประโยชน์กับท่านในระยะยาวนะที่หลายหลายคนเรียกร้องให้ท่านลาออกว่าเรียกร้องให้ลาออกก็คือแสดงความรับผิดชอบอย่างชัดเจนสองในทางคดี
อืม อืม
ท่านก็ไม่ต้องไปต่อสู้ไม่ต้องไปพิสูจน์กันเพราะอะไรเพราะพิสูจน์แล้วถ้าท่านไม่ซื่อสัตย์สุจริตก็เหมือนคุณเศรษฐาไปเลยนะ
เออ
ตัด อนาคตทางการเมือง
ใช่ใช่
ไปตลอดชีวิตเพราะว่าเมื่อศาลได้ชี้แล้วนะฮะสมมุตินะครับ
เออ อืมอืมอืม
ว่าท่านไม่ซื่อสัตย์สุจริตท่านก็จะติดตัวไปตลอด
อืม
ไม่จะขาดคุณสมบัติไปตลอดชาติไปเลย
อืม
มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม อืม
แต่อย่างไรก็ดี
อา
กรณีของของในทางมหาชนเนี่ยนะ กรณีที่ ศาลรัฐธรรมนูญก็ดีศาลปกครองก็ดีนะในทางมหาชนเนี่ยคดีเหล่านี้เนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ นะมันเป็นบรรทัดฐานในการปฏิบัติราชการบรรทัดฐานในการ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อระบอบประชาธิปไตยบรรทัดฐานต่อการใช้อำนาจเนี่ยนะถ้ามันเป็นประโยชน์สาธารณะถ้าจะวินิจฉัยต่อไปแม้ว่าไม่สามารถบังคับคดีได้ก็ตามนะถ้าศาลเห็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็มีช่องเล็กๆครับ ศาลอาจจะ วินิจฉัยต่อก็ได้
อื
นะฮะ
ม
ซึ่งตรงนี้แหละครับก็ก็น่าน่า น่าตื่นเต้นเหมือนกันและจริงๆแล้วในแง่ประชาชนก็อยากจะรู้เหมือนกัน
ค่ะ
ว่ากรณีนี้อย่างนี้เนี่ยนะมันเข้าข่ายหรือไม่อย่างไรเพื่อ นะ จะได้ไม่มีนายกรัฐมนตรีต่อไปในอนาคตที่จะมีพฤติการประมาณนี้นะฮะที่ซึ่งจะเป็นเรื่องสุ่มเสี่ยงหรือทำให้ประเทศชาติเสียหายนะสมมุติว่ามีแนวบรรทัดฐานจาก
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญก็จะเป็นประโยชน์นะในการ
อืม
ในการทำงานการเมืองในการที่จะทำหน้าที่ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่อไปครับ
อืม อืม
คำถามสุดท้ายในเบรกแรก ต่างประเทศเนี่ยเขานิดเดียวเขาก็ออก ญี่ปุ่นรถไฟตกรางโคตรพ่อโคตรแม่รัฐมนตรีคมนาคมลาออกทุกที
อืม
ครับ
เกาหลีเนี่ย นักเรียนลงเรือไปคว่ำอาจารย์ใหญ่ฆ่าตัวตายเลย
ครับ
ประธานาธิบดีเกาหลีหาทุจริตโดดหน้าผาตาย ของเราบอกผิด ต้องอยู่เพื่อพิสูจน์ว่าเขาถูก เออทำไมคนไทยมันคิดกลับกับชาวบ้านเขาล่ะครับ
นะอันอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องแก้ปัญหานะ วัฒนธรรมทางการเมืองในระยะยาวอย่างที่บอกผมผมผมไปดูงานที่สวีเดนก็เหมือนกัน
อ๋อ อ่า
รัฐมนตรีเขาเผลอนะคือคนของเขาเนี่ยนะ
เออ
แม่บ้านเขาเนี่ยไปจ้าง ต่างด้าวมาทำงานเนี่ย
อืม
ในบ้านนะ ปรากฏว่าถูกพิสูจน์ได้ ว่าอย่างนี้มันผิดกฎหมายนะ
อืม
เขาก็ลาออกครับที่ไม่ต้องเกี่ยว
เออ เออ
ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับหน้าที่โดยตรงนะอย่างกรณีรถไฟกับ รัฐมนตรีคณะคมนาคมเนี่ยอย่างนั้นยังเป็นความรับผิดชอบโดยตรง
เออใช่
ว่าเออถ้าเขาไม่ละเลยถ้าเขาใส่ใจซะหน่อย
อืม
นะ รถไฟอาจจะไม่ตกรางก็ได้เขายังรับผิดชอบไงแต่กรณีนี้เขาบอกว่า
อืม อืม
มันต้องมีความเข้มนะของมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยครับก็ขณะนี้เนี่ยบอกว่า เรื่องบางเรื่องแม้ว่าไม่ใช่งานในหน้าที่ก็ตามแต่ความเป็นรัฐมนตรีต้องเคารพกฎหมายของประเทศของเขาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นกฎหมายเล็กๆน้อยๆเนี่ย
อืม
นะถ้าเกิดเขาทำผิดนะนะ เขายังลาออกเลย
อืม
เช่นเดียวกันครับ
ครับเนี่ยเป๊ะเลยเมืองนอกเนี่ยไม่เหมือนเราเลยบ้านเราตอนนี้นะฮะรัฐมนตรีเนี่ยนอกจากมีรถนำแล้วก็มีรถตามแล้วก็มีการ์ดเต็มไปหมดเลยยิ่งอุ้งอิงเนี่ยไปไหนเห็นไหมครับที่โคราชกันซ้ายกันขวาคนมันก็ยังประท้วงได้
อืม
แคนาดา นายกคนที่แล้วแน่นอนมากเลยครับ
อืมครับ
นักข่าวถามว่าเอาไปไหนเนี่ยทำไมไม่มีรปภเลยแล้วเกิดท่านตายไปโดนยิงตายประเทศแคนาดาจะทำยังไงบอกอ๋อประเทศแคนาดาก็จะดีครับเพราะคนที่มาเป็นแทนผมใหม่เก่งกว่าผมอีก เออเอาที่บอกถ่ายว่าคนเก่งกว่าผมอีกจะมานี่มันไม่ไม่คือมันก็มีคนอื่นนะทำไมจะต้องไปกลัวไอ้นี่โอ้โห
<laughs> อืม อืม
ไม่รู้ล้อมเท่าไหร่งบประมาณเท่าไหร่
อืม
เนี่ยเมืองไทยก็ยังทำอยู่
ก็เพราะนักการเมืองเราขาดจริยธรรม ก็เลยมีการเขียนกฎหมายเรื่องมาตรฐานจริยธรรมเข้าไปในกฎหมาย
ครับ ครับ
หวังที่จะเอามาบังคับใช้ มันก็เหมือนกับกรณีที่ตอนนี้วงการสงฆ์กำลังมีปัญหาค่ะ ก็เลยจะเขียนกฎหมาย จะเอาผิดสีกา <laughs> จะเอาผิดพระ ก็หวังว่าจะไม่ให้เกิดกฎหมายแบบนี้ คือเขียนกฎหมายมาเพื่อที่จะแก้ แต่ไม่รู้ว่าปลายทางมันจะแก้ได้หรือเปล่า
เอาแล้วยิ่งด่ากันนะไอติมมาบอกว่าเมืองไทยทำไมไม่เห็นจะต้องเลยจริยธรรมน่าจะยกเลิกแล้วน่าจะรู้จริยธรรมเองทัวร์ลงเลยบอกกันมึงนั่นมึงนักเรียนอังกฤษให้กูนี่นักเรียนนี่วัดมหาธาตุไม่ได้
อ่า
ไม่มีจริยธรรมไม่ได้แหมมึงนักเรียนอังกฤษอ่ะเขาบอกไม่ต้องมีวัฒนธรรมก็ได้กฎหมายก็ยังเป็นจารีตประเพณีได้เลย
อืม ครับ
อืม
เออ
แล้วก็คอยดูครับเพราะเรื่องนี้จะเป็นที่ถกเถียงในช่วงการเมืองไทยต่อจากนี้ไป พอสมควรและเป็นเรื่องใหญ่มากถึงกับแก้รัฐธรรมนูญแก้กฎหมายนะซึ่งเราก็ตั้งข้อสังเกตเนี่ยว่า
อืม
ก็เราก็ปรับตัวเอง
อืม
ให้เข้ากฎหมายนะที่มันมีเหตุมีผลพอตามภาวะของบ้านเมืองเนี่ยไม่ดีกว่าหรือ
อืม
แต่ขณะนี้ที่มีปัญหาก็คือว่าเราพยายามแก้ทั้งกฎหมายแก้ทั้งรัฐธรรมนูญเพื่อให้เข้ากับตัวเราที่เราไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
เออใช่
นะครับ
<laughs>
ประมาณนี้ครับ
ใช่เอออันนี้ดีมากเลยแก้เพื่อเข้าตัวเราเนี่ยไม่ไม่รู้ว่าใครชั่วนะ
เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะคะ เพราะว่าการเมืองไทยเนี่ยไม่รู้จะถึงทางตันหรือเปล่า คุณทักษิณบอกว่าตราบใดที่ยังมีผมเนี่ยไม่มีตัน แต่คุณอนุทินบอกว่า เอ้ย จริงๆบางทีการถึงทางตันดีกว่า เพราะว่าก็จะได้แก้ปัญหาไป แต่การที่ไม่ไม่ตันสักทีแล้วก็วนอยู่แบบนี้เนี่ยกลายเป็นมันยิ่งแย่ แต่พรรคฝ่ายค้านบอกว่า ตันเมื่อไหร่ใช้บริการเขาได้ เดี๋ยวโหวตเลือกนายกให้ผ่าทางตันได้อย่างแน่นอน แต่ภายใต้เงื่อนไขต่างๆ เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันค่ะ